สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ หัวหินเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่วิถีคนเมือง Beloved King Learning Center ที่อาคารสัมมนาสานต่อที่พ่อทำ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดตั้งขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้เผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่แก่นักเรียน และผู้ที่สนใจโดยการลงมือปฏิบัติจริง มีนายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายชวรัตน์เกิดทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับใต้ กลุ่มคนรักสถาบัน ดารานักแสดงอาทิโออนุชิตสพันพงษ์ แหม่มจินตลาสุขพัฒน์ บุ๋มรัญญาศิยานนท์ ตุ๊กดวงตาตุงคมณี ท็อปดารณีนุชโพปิติ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเปิด พร้อมกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เยี่ยมชมพื้นที่ในส่วนต่างๆของเกษตรทฤษฎีใหม่ จัดสรรในพื้นที่1ไร่ โดยรูปแบบการสาธิตจะสอดคล้องกับวิถีชีวิต และสภาพพื้นที่ความเป็นอยู่ของคนเมือง สามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้ด้วยตนเองที่บ้านได้ ซึ่งจะยึดหลักการทำเกษตรพอเพียง มุ่งเน้นให้มีผักที่ปลอดภัยจากสารพิษ รับประทานได้ทุกวันโดยไม่ต้องซื้อ เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่าย ถ้าปลูกได้เกินกว่าที่ต้องการรับประทานในครัวเรือน ก็สามารถนำไปแจกจ่ายหรือขายให้กับเพื่อนบ้าน เป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง ร่วมรดน้ำต้นยางนาต้นไม้ที่ในหลวงทรงห่วงใยทั้งหมด 9 ต้น และเดินชมนิทรรศการในหลวงรัชกาลที่ 9 และโครงการพัฒนาชนบทตามพระราชดำริแห่งแรกถนนห้วยมงคลหัวหิน และรถยนต์พระที่นั่งของรัชกาลที่ 9 ที่ทรงใช้ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ พร้อมกันนี้พระพิสารสิทธิคุณหรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโล เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล ได้ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงาน นางสาวเบญจนิตพุ่มสุโขลักษณ์ประธานโครงการกล่าวว่า ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ในวิถีคนเมือง จัดทำขึ้นเพื่อน้อมนำหลักคำสอนของพระองค์ท่านในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ อันเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลต่อการดำเนินชีวิตของปวงชนชาวไทย ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ยังมีจำนวนผู้คนมากมายที่ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ หลายคนยังมีความคิดถึงความจำเป็นในการดำเนินชีวิตในเมือง ไม่สามารถละทิ้งชีวิตที่เป็นอยู่เพื่อน้อมนำหลักคำสอนของพระองค์ท่านมาดำเนินชีวิตได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วสามารถนำมาปรับใช้กับสิ่งมีชีวิตได้ในทุกด้าน ทุกสถานที่เพื่อให้อยู่ดีกินดี ทั้งมีกินมีใช้เองในครัวเรือน จนสามารถนำไปดำเนินอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่ให้ปวงชนชาวไทย ได้เข้ามารำลึกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่ง หนุ่มวัย 23 ปีช่วยชาวต่างชาติป่วยรอดไฟไหม้ค่ะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพัก บริเวณหน้าโรงพยาบาลชะอำถนนคลองเทียน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองชะอำจำนวน 3 คันเข้าช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว อยู่ภายในซอยบัวงาม พบไฟได้ลุกไหม้พัดลมตั้งโต๊ะอยู่ภายในห้อง มีควันพวยพุ่งออกมา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เร่งฉีดน้ำดับไฟจนปลอดภัย ตรวจสอบพบพัดลมตั้งโต๊ะลุกไหม้เสียหาย 1 ตัว มีชาวต่างชาติชาย 1 ราย นั่งสวมใส่หน้ากากช่วยหายใจอยู่บริเวณหน้าบ้าน จากการสอบถามเจ้าของบ้านเล่าว่า ตนเองได้พักอาศัยอยู่กับแฟนชาวต่างชาติที่มีอาการป่วย ขณะเกิดเหตุตนเองไม่อยู่บ้านได้ออกไปทำธุระข้างนอก แต่โชคดีที่มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยดับไฟและช่วยแฟนออกมาจากบ้าน นายคุณาศิลป์พัฒนาจิรารัชกุลอายุ 23 ปีพลเมืองดีเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังไปบ้านยายที่อยู่ภายในซอย จังหวะนั้นได้เห็นไฟได้ลุกไหม้ภายในบ้าน จึงกระโดดข้ามประตูบ้านเข้าไปช่วยเอาน้ำไปดับไฟ ก่อนช่วยชาวต่างชาติออกมาจากบ้าน
คือเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็ ผมเห็นไฟมันลุกใช่ไหมผมก็ไม่เห็นหรอกมันคืออะไรอ่ะแต่พอน้ำราดอ่ะเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นพัดลม มันน่าจะพัดลมมอเตอร์มันน่าจะช็อตนะครับ มันช็อตมันก็เลยไฟมันก็เลยลุกอะไรประมาณนี้ครับก็เลยกระโดดเข้าไปช่วย พอน้ำด้านหลัง
ยิงสนั่นดับ1ศพกลางงานแข่งวัวลานค่ะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่ศาลาสวดพระอภิธรรมวัดนิคมราชรังสรรค์ หมู่ 10 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ญาติได้นำร่างของนายชลธรจันทรศรีสกุลหรือโบ๊ทอายุ 22 ปี เสียชีวิตเมื่อช่วงสายวันที่ 9 พฤษภาคม ที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ จากสาเหตุถูกยิงเข้าที่หลัง 2 นัดและบั้นท้าย 1 นัด เมื่อกลางดึกคืนวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นอนรักษาตัว 3 วันมีอาการทรงตัว โดยในเช้าวันนี้มีอาการชักและไม่มีสัญญาณชีพ จากการเกิดลิ่มเลือดในไขสันหลังและเข้าสู่สมอง ซึ่งคืนเกิดเหตุมีการจัดแข่งวัวลานภายในวัดนิคมราชรังสรรค์ช่วงเวลา 23 นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงที่เริ่มแข่งวัวลาน โดยมีผู้คนเที่ยวชมงานและซื้อของกิน นายชลธรจันทรศรีสกุลได้ไปกับกลุ่มเพื่อน จากนั้นมีคู่อริเห็นจึงชักอาวุธปืนยิงใส่นายชลธรกระสุนเข้าร่างกาย 3 นัด และยังไปโดนผู้หญิงอีก 2 คนที่มาเที่ยวงานเช่นกัน จากนั้นรถกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อย ได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 6 นายสิทธิ์ขอสงวนนามสกุลอายุ 41 ปี พร้อมทนายได้เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย และพนักงานสอบสวนนำตัวผู้ถูกกล่าวหาส่งศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และศาลให้ประกันตัว เนื่องจากไม่มีพฤติการหลบหนี โดยในวันนี้พนักงานสอบสวนตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา และพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต เรียกนายสิบมารับทราบข้อหา นายวุฒิพงษ์จันทรศรีสกุล พี่ชายนายชลธรกล่าวว่า ตนไม่เห็นด้วยกับการจัดแข่งวัวลาน เพราะการจัดงานไม่มีมาตรการความปลอดภัย กระทั่งน้องตนเองมาเสียชีวิต และการจัดครั้งนี้เกิดขึ้นจากผู้สมัครสสของพรรคการเมืองหนึ่ง จัดขึ้นเพื่อหาเสียงหาคะแนนให้ตนเอง โดยหวังฐานเสียงจากกลุ่มผู้เลี้ยงวัว หลังเกิดเหตุยังไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบ ทั้งคนยิงและคนจัดงาน ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีมีนักการเมืองในพื้นที่จาก2พรรคการเมือง ทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน นำกลุ่มมวลชนคนเล่นวัวลาน ยื่นหนังสือขออนุญาตจัดแข่งวัวลานในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่อนุญาต เนื่องจากเห็นว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ จึงได้อาศัยเครือข่ายนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลกดดันให้มีการออกใบอนุญาต ต่อมาปลัดกระทรวงมหาดไทยออกหนังสือเวียน ซักซ้อมความเข้าใจการจัดแข่งวัวลาน ให้นายอำเภอสามารถอนุญาตการจัดการแข่งขันได้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า หนังสือที่มท 0307.10/ว1443 ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 เรื่องซักซ้อมแนวทางการอนุญาตจัดให้มีการเล่นการพนันประเภทให้สัตว์ต่อสู้กันหรือแข่งขันสัตว์ ลงนามโดยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นหนังสือเวียนในหน่วยงาน ไม่ถือว่าเป็นกฎกระทรวงหรือคำสั่งคณะรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามการแข่งวัวลานไม่จัดอยู่ในประเภทการพนันตามบัญชีกและบัญชีข การพนันนอกเหนือจากที่ระบุไว้ในบัญชีกและบัญชีขจะขออนุญาตได้ก็ต่อเมื่อมีกฎกระทรวงระบุชื่อและเงื่อนไขไว้เท่านั้น และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-244 062-965244 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ